อ่ะโอเคครับ สวัสดีครับ ผมอยู่ผม Numusic นะครับ วันนี้มากับน้องปุ๊กปิ๊กนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวกีตาร์นะครับกีตาร์โปร่งไฟฟ้านะครับผมนะของยี่ห้อ คาร์บอยนะครับตัวนี้นะครับผมนะฮะราคาอยู่ที่ 2,790 บาทนะครับกับร้าน Numusic นะครับลดเหลือตอนนี้นะครับ 1,890 บาทนะครับผมนะฮะโอเค มาดูว่ากีตาร์ 1,890 เนี่ยเสียงจะเป็นยังไงแล้วก็ใช้งานได้จริงหรือเปล่านะครับอันนี้ก็คือผมเสียบ เข้า เครื่องอัดเลยนะครับเสียงที่จะได้ยินนี่ก็เป็นเสียงจาก ตัวกีตาร์ตัวนี้เลยนะครับส่วน track นะครับเดี๋ยวขออนุญาตนิดนึง track ตัวนี้ก็คือเป็น track 4สไลด์นะครับผมนะฮะ1 2 3 4ก็คือปรับได้ละเอียดมากๆโอเค อันนี้ผมแฟดไว้นะก็คือผมจะไม่ปรับผมจะปรับไว้ตรงกลางนะครับลองฟังเสียงดูครับ โอเคนะครับผมนะกับกีตาร์โปร่งไฟฟ้านะครับราคาถูกถูกกับร้าน Numusic นะครับนะฮะจาก 2,000 กว่าบาทนะครับนะฮะลดเหลือ 1,890 บอกเลยว่าสินค้ามีจำนวนจำกัดนะครับผมนะกีตาร์โปร่งไฟฟ้านะครับเหลือ 1,890 นะครับผมนะถ้าเป็นรุ่นนี้เป็นโปร่งธรรมดาจะอยู่ที่ 1,500 บาทนะครับผมนะฮะผมว่าเพิ่มอีกนิดนึงนะฮะ 1,890 ได้ ภาคไฟฟ้าไปด้วยนะครับขอฝากนะครับนะกับร้าน Numusic นะครับผมนะฮะก็ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับขอบคุณครับ